พี่คนนี้เป็นคนบอกผมให้ไปลงล่างๆ
ไม่จะได้เพราะมันไกลไปไง คุณทนายลงข้างล่าง
โอเคไหมอีกหน่อยอีกหน่อยไหม
อ๋อคุณทนายกลัวไหมนี่ใช่ไหม
มันจะเบียดไมค์ครับพี่เดี๋ยวมันชนไมค์เขาล้ม
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวทำให้เสียทรัพย์ผมขออนุญาตปิดเสียงไอ้นี้ก่อนนะพี่นะ ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อคนโทร
เอาไมค์ลงอีกเหรอคะ อ่าเราต้องรบกวนคุณทนายพูดเสียงดัง
ผมก็พูดไม่ค่อยมีเสียงเลยนะ
พร้อมไหม โอเคคุณทนายขาวันนี้เห็นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเวกับนานาประสานมาพบเจ้าที่สอบสวนเหรอคะ
เจ้าที่สอบสวนประสานไปนะฮะ ประสานเรียกพี่เวมาสอบปากคำแต่ไม่ได้นัดคุณนานานะ
ค่ะ
ไม่ได้นัดคุณนานาครับ
ก็คือวันนี้เวพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะแบบ
พอไม่พร้อมคนนั้นก็ต้องมาแล้วฮะมาให้ปากคำก่อนครับ
อืม อันนี้เป็นกรณี ที่ต้องที่เวโดนตรวจสอบเรื่องความเชื่อมโยง เกี่ยวกับคดีของนานาใช่ไหมคะ
คือตำรวจเรียกว่าจะมาสอบปากคำก่อนแต่ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดกับผมว่าจะสอบเรื่องอะไรครับ
อืม
ยังไม่ได้บอกรายละเอียดเดี๋ยวเขาคงจะ บอกแล้วก็ถามเลยอย่างเงี้ยครับไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้ครับ
วันนี้เวมากี่โมงคะ
ก็อีกสักพักก็มาแล้วครับ
ทนายเตรียมหลักฐานอะไรมาบ้างครับ
ยังไม่รู้เลยต้องดูคำถามเขาก่อนฮะอะไรถ้าต้องใช้พยานหลักฐานประกอบเราก็ต้องกลับไปเตรียมฮะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเราก่อนเขาจะถามประเด็นไหน ก็คงเป็นประเด็นที่เป็นข่าวที่อ้างว่าชวนเพื่อนมาลงทุน50 ล้านแล้วมั้งครับผมเดาอะนะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณทนายสามารถชี้แจงได้ขนาดไหนคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นข่าวออกมาแล้วว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ครับ ผมก็ต้องดูที่ตำรวจเขาถามก่อนแล้วก็ต้องถาม พี่เวกับคุณนานาก่อนว่ามันข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงมันเป็นเรื่องเดียวกับที่คุณนานาเขาทำแล้วหรือเปล่า หรือว่าพี่เวเขาไปทำเองไงครับเดี๋ยวผมต้องรอตำรวจเขาถามก่อนครับ
แสดงว่าเรื่องนี้คุณทนายเองก็ยังไม่ได้เช็คกับทางเวใช่ไหมคะว่าได้ทำจริงหรือเปล่า
ผมเช็คแล้วครับเช็คแล้วแล้วก็คาดเดาไว้ว่าน่าจะเป็นผู้เสียหายบุคคลคนนี้ แต่ที่ดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันกับที่คุณนานาโดนแจ้งความไว้
อ๋อ
ผมคาดว่าเรื่องเดียวกันนะฮะประมาณนั้น
แสดงว่าผู้เสียหายคนนี้มีตัวตนจริงถูกไหมคะ
มีฮะมีตัวตนผู้เสียหายมีตัวตนทุกคนครับ
ซึ่งเวยอมรับไหมคะว่าได้ทำจริง
ยังไม่ อย่าพึ่งสิโหนี่ยิ่งกว่าพนักงานสอบสวนให้เขารับเลยแต่ยังไม่รู้เลยเขาถามอะไรเนี่ยเราเนี่ยนะ เป็นภรรยาพนักงานสอบสวนไหมเนี่ย <laughs> แต่ละคำถามนะเนี่ย
คุณทนายก็
<laughs> ก็จะให้เขาผิดให้ได้เลยผมยังไม่รู้เลยเขาว่าอะไรก็น่าจะเหมือนชักชวนลงทุนลงหุ้นนี่แหละ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่คุณนานาเขาทำหรือเปล่าแต่ อาจจะพี่เวอยู่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมเดาไงเพราะเขายังไม่ได้บอกพนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งรายละเอียด
อืม อืม
ก่อนสอบปากคำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแจ้งรายละเอียดว่า มีผู้กล่าวหาท่านใดกล่าวหาพี่เวว่าทำอะไร
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้เราตอบว่าจริงไม่จริงอย่างไรอย่างเงี้ยครับหลักการเป็นอย่างนี้แต่เบื้องต้นเขายังไม่ได้บอกรายละเอียดครับ
อืม
แจ้งให้ว่าให้มาพบวันนี้ช่วงเช้าแต่ช่วงเช้าผมก็ติดงานพี่เวเองก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นครับเพิ่งเดินทางกลับมาครับ
อืม อืมเท่าที่พูดคุยเวเขามีความเครียดหรือกังวลอะไรยังไงบ้างคะคุณทนาย
กังวลอยู่แล้วครับคนถูกกล่าวหาเนาะเป็นผู้ต้องหา ก็มีแนวโน้มที่จะต้องโดนดำเนินคดีเนี่ยอาจจะต้องโดนไปฝากขังทุกคนกังวลหมดแหละครับแต่ต้องดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรถ้าไม่ผิด
อืม
ของเราเป็นระบบกล่าวหา ผิดไม่ผิดไม่รู้ก็กล่าวหากันไปก่อนครับแล้วเราก็แก้ตัวไปครับ
ตอนนี้ทางธุรกิจของคุณเวย์ได้รับความเสียหายไปบ้าง
โอ้โห กระทบเยอะเลยครับร้านตัดผมเนี่ยฮะช่างตัดผมเนี่ย42สาขาช่างตัดผมเกือบ100คนก็ เริ่มระส่ำระสายว่า ธุรกิจจะไปต่อยังไงคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้า คนที่เขาไม่ชอบพี่เวกับพี่นานาก็เริ่มแบบไปด่าร้านตัดผมแล้ว ช่างตัดผมก็ได้รับผลกระทบ คนที่จะมาเทคโอเวอร์จะมาร่วมลงทุนใหม่ก็ เริ่มปวดหัวแล้วครับแทนที่จะขายได้หรือเอาเงินไปใช้หนี้ได้ มันก็เกิดผลกระทบนะฮะเรื่องธุรกิจของเขา ทีนี้ก็อยากจะเรียนว่าทำเรื่องธุรกิจอย่าไปด่าเขาเลยครับมันไม่ใช่ธุรกิจของสองคนนี้ทั้งหมดนะมีหุ้นส่วนอื่นอีกเยอะเลยครับ
แสดงว่าตอนนี้ช่องทางที่จะนำมาซึ่งรายได้เขาคือร้านตัดผมก็ กระทบไปด้วย
ครับก็ได้รับผลกระทบฮะจากข่าว คนที่เขาไม่ชอบเขาก็เอาไปด่าไปว่าอย่างเงี้ยฮะว่าอย่าไปอุดหนุนเลย อย่าไปอุดหนุนคนโกงอะไรพวกนี้ซึ่งตอนนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสิน ซึ่งเขาเป็นผู้ต้องหาเขาก็พยายามดิ้นรน แก้ปัญหาให้มันดีที่สุดนะฮะเป็นหนี้เงินก็ใช้หนี้กันไป มากน้อยก็ใช้กันไปก็น่าจะให้โอกาสเขาบ้างฮะผิดไปแล้วมันก็ไม่รู้จะทำไงบางเรื่องนะครับ
อืมขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะหลังจากพบพนักงานสอบสวนต่อหลังจากนี้จะยังไงต่อคะคุณ
ก็ต้องดูว่าพนักงานสอบสวนนะเขาจะแจ้งข้อกล่าวหาเลยหรือเปล่า หรือจะสอบแค่ในฐานะพยาน
ค่ะ
หรือจะสอบเบื้องต้นแล้วให้หาพยานหลักฐานมาชี้แจงอันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าตำรวจเขาจะแจ้งข้อกล่าวหาเลยไหม หรือสอบเสร็จพรุ่งนี้จะออกหมายจับอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงแต่ต้องถามก่อนครับ
อืม
ทนายครับที่บอกว่าเรื่องชวนลงทุน50 ล้านแสดงว่าไอ้เรื่องเนี้ย ทนายรู้ว่าคนตรงนั้นมีตัวตน
ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ผมก็กลัวจะเป็นเรื่องเดียวกันกับที่คุณนานาโดนแจ้งความไปแล้วถ้าเป็นเรื่องไอ้ชวนลงทุนลงหุ้น50 ล้านเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ไม่รู้ว่าคุณนานาเคยบอกให้ผู้ร่วมลงทุนหรือผู้เสียหายเขาโอนเงินมาบัญชีคุณเวหรือเปล่าเพราะเรื่องมันเกิดนานแล้วไง มันตั้งแต่ปี64 65ไล่มาเรื่อยเนี่ยฮะ
เพราะเมื่อสักครู่
อย่างตัวเลขเป็นตัวเลขนี้เลยจริงๆเลยไหมคะ50 ล้าน
ถึงใช่ไหม
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตัวเลขมันมีโอนไปโอนมาซึ่งตัวเลขผมยังไม่ขอยืนยันเพราะว่า ตั้งแต่ผมไปรับงานมาจนถึงวันนี้ผมไปนั่งคุยละเอียดข้อจริงเขามาแค่3 ชั่วโมงแล้วต่อมาก็ไปวุ่นวายเรื่องประกันตัว
ค่ะ
พอประกันตัวเสร็จเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เข้าไปคุยเขาอีกเลยนะยังไม่ได้เข้าไปคุยรายละเอียดว่าตัวเลขทำไปถึงไหนแล้วรายละเอียดเป็นยังไงครับ
เมื่อสักครู่คณะพนักงานสอบสวนเขาบอกอย่างนี้ว่ามีผู้เสียหายบางคนพาดพิงถึงคุณเวย์เซ็นเงินประมาณล้านกว่า
เพราะจะ
ถ้าอันเนี้ยเราได้ฮะมีการโอนมาที่คุณเว1 ล้านคุณเวโอนคืนไป1.5 ล้านแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับคุณเวนั่นแหละ แต่ผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขาเพราะว่าเขายังไม่เปิดเผยตัว ผู้เสียหายนะถ้าประเด็นนี้มี
คนนั้นคือคน50 ล้านไหมครับไม่ใช่คนละคน
คนละคนกันครับคนละคนกัน
เพราะว่าส่วนตัว50 ล้านค่ะทางข่าวที่ออกมาข้อมูลก็บอกว่ามีทั้งหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินแล้วก็แชทคุย
ถ้าโอนเงินพี่เว50 ล้านไม่มีแน่นอน
เกี่ยวกับเว อืม
ไม่มีแน่นอนมีโอนมาล้านหนึ่ง แล้วก็ต่อไปสักระยะพี่เวก็โอนคืนไปประมาณ1.5 ล้านโอนหลายครั้ง น่าจะ เป็นเหตุผลว่าโอนกันเรื่องค่าอะไรเดี๋ยวต้องดูผู้กล่าวหาก่อนนะฮะ
อืม
ครับ
ณตอนนี้ค่ะความเชื่อมโยงระหว่างเวกับนานาค่ะคุณทนาย
ผมว่าน้อยมากบางมากเพราะคุณนานาเขารับว่าเขาทำเขาคนเดียว
น้อยมาก อืม
เขาก็ทำคนเดียวคุยกับเพื่อนเพื่อนกลุ่มเขาคนเดียวไม่ได้มีเพื่อนกลุ่มพี่เวเลยครับ
อืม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 
หมายถึงว่าค่อนข้างสบายใจในเรื่องนี้ว่าจะไม่เกี่ยวโยงกัน
สบายใจไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาคิดยังไงผู้กล่าวหาเขาให้การอย่างไรก็ต้องเตรียมตัวฮะถ้าไปฝากขังหรือว่ามีหมายจับก็ต้องเตรียมประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
ตอนนี้คุณทนายก็ยังมีความหนักใจในเรื่อง ที่เคยบอกว่าทุกอย่างหนักหมด
ก็หนักใจอยู่แล้วครับเพราะว่าคดีอาญามันมีโทษจำคุกนะฮะมีโทษจำคุกเราก็ไม่อยากให้เขาไปซุ่มเสี่ยงในการต้องรับโทษ เราก็พยายามให้เขาแก้ปัญหา หาเงินมาชำระหนี้เจรจาเจ้าหนี้ แต่เรื่องมันเกิดใหม่ๆเนี่ยบางทีเจ้าหนี้กับลูกหนี้ก็อาจจะยังตึงๆกดแข็งกันอยู่ กว่าจะไปถึงศาลกว่าจะตัดสินนี้เป็นปีฮะทุกอย่างก็ค่อยๆคลี่คลายไปซึ่งก็เป็นอย่างนี้ทุกๆคดีครับส่วนมากนะครับ
อืมแต่คิดว่าเวน่าจะไม่โดนหนักเท่านานาหรือเปล่า
เบากว่าแน่นอนฮะเพราะการกระทำเขาน้อยกว่า เขาไม่มีการกระทำอะไรเลยอาจจะมีก็คือภรรยาจะบอกว่าโอนเงินเข้าบัญชีพี่เว อะไรเงี้ยซึ่งผัวเมียกันให้ใช้บัญชีกันมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร จะผิดคดีอาญาได้ต้องมีการกระทำคือพี่เวต้องมีการกระทำไปพูดไปว่านล้อมไปลอกล่อ
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะแต่ผมเช็คดูแล้วเขาไม่เคยไปพูดอะไรเลยครับ
อืม
พี่เวย์พอจะได้บอกเราไหมคะว่าตอนนี้เขามียืมเงินใครกี่คนบ้าง
ไอ้ตรงล้านหนึ่งผมไม่แน่ใจเขายืมหรือเขาอะไรกันนะที่โอน1 ล้านบาทเนี่ยฮะแล้วเขาก็โอนคืนไปแล้วโอนคืนกันกลับไปแล้วเหมือนกันเพราะเขามีการร่วมทำ เพลงทำอะไรกันตรงนี้ผมยังไม่ดูรายละเอียดเดี๋ยวเราต้องดูตำรวจเขาบอกก่อนว่าคนนั้นชื่ออะไรแล้วโอนเมื่อไหร่แล้วให้พี่เวเขา ตอบก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวลงมาก็จะได้ดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงเพราะตอนนี้ก็ เราก็เดามันกว้างมากนะเพราะเหตุการณ์มันนานแล้วก็ผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องมันก็หลายคนมากจริงๆครับ
ผู้เสียหายหลายคนเนี่ยค่ะที่เราบอกเราพอจะ บอกเป็นตัวเลขจำนวนผู้เสียหายได้ไหม
ก็ที่ตำรวจกล่าวหาบอก17แต่ในบันทึกฝากขังมี10ตามเอกสารปัจจุบันมี10แต่ที่ตามข่าวมี17ผมก็เลยไม่รู้ว่าอีก7คนนั้นเขาไม่แจ้งความเขามาสอบเฉพาะในฐานะพยานหรือเปล่าไอ้ตรงนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ได้บันทึกแจ้งข้อกล่าวหาจากตำรวจเลยนะเพราะวันที่คุณนานาโดนจับอ่ะผมอยู่ต่างจังหวัด ผมไม่ได้ขึ้นไปตอนสอบสวน น้องที่ขึ้นไปเขาก็ยังไม่ได้จดรายละเอียดมาให้ผมว่าเบ็ดเสร็จแล้วตกลงมัน10คนหรือ17คนกันแน่เดี๋ยวผมก็จะขอหนังสือเขามาแล้วจะมาชี้แจงให้ทราบวิธีได้ครับ
แล้วตัวเลขของผู้เสียหายอะค่ะเอ้ยตัวเลขของมูลค่าความเสียหายค่ะยังเท่าเดิมอยู่ไหมทนาย
ตอนนี้ 152ฮะ152ล้านบาทเศษ ครับ
อืมก็ยังไม่มีเพิ่มขึ้นมาจากที่ทนายแจ้งวันนั้นใช่ไหม
แต่ไม่รู้ว่าหลังจากวันนั้นมีคนมาแจ้งความเพิ่มอีกหรือเปล่าแต่ตามเอกสารบันทึกฝากขังมีเท่านั้นฮะ152เศษครับ
อืม โอเค
โอเคครับพอยังฮะ
คุณนายต้องขึ้นข้างบนหรือว่าจะรอเวก่อน
ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนเลยครับ
อ๋อ เวจะให้สัมภาษณ์ไหมคะ
ก็เดี๋ยวผมถ้าเขาสอบปากคำเสร็จ ก็จะลองถามความสมัครใจของเขา นะครับถ้าเราถามให้เขารับผิดรับผิดก็คงไม่เอาหรอกส่งตอบไม่ทันเธอ นะเธอหลายกาดเกินไป
อืม หมายความอะไรคุณทนายก็
ยายก็รับผิดอย่างเดียวเลย
เขาเรียกว่าเป็นการถามเพื่อหาความจริง
แล้วถามน้ำอย่างนี้เขาเรียกถามน้ำ
ถามเพื่อหาความจริง
ถามจริงต้องซักถามให้เขาอธิบายสิ
รู้ว่าคุณทนายตอบได้ไง
ก็ครับ
เออ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ๆขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทนายค่ะ
ถ่ายรูป
ขอภาพนิ่ง
เอาภาพนิ่งไม่ให้กระดุกกระดิกเลยเหรอ
ห้ามกระดุกกระดิกเลยนะคะ
อุ้ย เอาใครอีกอันหนึ่ง